สวัสดีค่ะ มาพบกับเล็กยิปซี ดิเอ็กซิท ทุกปัญหามีทางออกด้วยศาสตร์ของไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ 24 ถึงวันที่ 30 สิงหาคม 2563 ของบุคคลที่เกิดวันศุกร์กันนะคะ สัปดาห์นี้สถานการณ์ของบุคคลที่เกิดวันศุกร์ได้ไพ่ ราชาถ้วยนะคะในด้านสถานการณ์นะบอกว่าคุณนั้นเป็นคนที่จิตใจดีนะมองโลกในแง่ดีคิดอ่านทำการสิ่งใดคุณใช้หัวใจเป็นตัวนำผสมกับประสบการณ์ที่คุณมีคุณจะทุ่มเททำทุกอย่าง สร้างสรรค์ทุกสิ่งอย่างให้เกิดความน่ารื่นรมภายนอกความเป็นคิงนะความเป็นราชาภายนอกดูเข้มแข็งมากเลยนะคะเก่ง ฉลาดนะมีภาวะความเป็นผู้นำพึ่งพาได้แต่ใครจะรู้ไหมว่าภายในของคุณนั้นอ่อนไหวแค่ไหนณตอนนี้นะคะคุณค่อนข้างมีความสับสนเพราะว่าสภาวะแวดล้อมที่อยู่รอบข้างของคุณนะสามารถกระทบจิตกระทบใจคุณได้เลยนะสามารถทำให้คุณเสียหลักได้เลยนะ และที่สำคัญเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเจอเรื่องราวใดๆมาคุณมีการแสดงออกอย่างชัดเจนค่ะถ้าคุณเจอเรื่องเศร้ามาหรือได้ยินเรื่องราวที่ไม่น่ารื่นรมมา คุณเศร้าเลย หน้าตาบอกเลยค่ะเศร้าหนักซึมหงอยจ่อยอิริยาบถมันชัดมากเลยค่ะ และบางคนทำหน้ามุ่ยเลยเวลาเจอเรื่องหงุดหงิดทำหน้ามุ่ยหน้าหงิกชัดเจนมากนะคะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเจอเรื่องที่เบิกบานใจคุณยิ้มได้ทั้งวันเลยหัวเราะเฮฮาได้ทั้งวันเลยเหมือนกันอารมณ์ในช่วงนี้เป็นแบบนี้นะคะสำหรับบุคคลที่เกิดวันศุกร์นะส่วนในเรื่องของการงานไม่ค่อยได้ดั่งใจนะคะเหนื่อยใจมากกว่าเหนื่อยกาย ช่วงนี้คุณ ไพ่แนะนำนะว่าช่วงนี้นะคุณควรหาวิธีในการชาร์จแบตกับตัวเอง นะคะแล้วแต่คนนะบางคน เดินทางค่ะลองเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนบรรยากาศบ้างบางคนอยู่กับตัวเอง ลอง ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบอันนี้ก็ถือว่าอ่ะโอเคทำให้ตัวเองชาร์จแบตได้นะคะทำกับข้าวดูซีรีส์ทำขนม อ่ะแล้วแต่อัธยาศัยปลูกต้นไม้เอาที่ชอบเอาที่สบายใจได้เลยขอให้ณตอนนี้หาวิธีในการชาร์จแบตกับตัวเองก่อน นะคะ ที่สำคัญนะในเรื่องงานจริงๆแล้วอ่ะคุณยังคงรู้สึกรักในงานที่ทำนะ คุณยังรู้สึกรักในงานที่ทำนะคะแต่คุณแค่เบื่อกับสิ่งแวดล้อมรอบข้างทางการงานมากกว่า คนเอ่ยบรรยากาศเอ่ยเหตุการณ์เอ่ยเรื่องราวเอ่ยทุกสิ่งอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นปัจจัยที่คุณไม่สามารถควบคุมได้เลย มันเข้ามากระทบปาบปาบปาบทำให้คุณรู้สึก กุนกุนกุน บางคนเบื่องานอยากหางานใหม่ บางคนถึงขั้นเบื่อหนักมากอยากเปลี่ยนสายงานที่ทำเลย <laughs> แล้วแต่คนนะคะแต่ว่าใจร่มๆนะคะใจร่มๆณตอนนี้นะในเรื่องงานคุณแค่อาจจะรู้สึกหงุดหงิดกับมันก็ได้นะใจร่มๆแค่เหนื่อยใจนะคะหาวิธีชาร์จแบตแล้ว ค่อยกลับมาว่ากันใหม่นะอันนี้คือสิ่งที่แนะนำกันนะคะ ส่วนใครที่มีกิจการ มีการค้าขาย นะคะทำธุรกิจนะช่วงนี้นะคะภาวะของคุณอาจจะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเหงาเหงาซึมซึมนะคะลูกค้าเข้ามาจริงไหมจริงมีลูกค้าไหมมี แต่ลูกค้ากว่าจะตัดสินใจซื้อใช้เวลา หรือบางที ลูกค้ามาถาม แต่คุณกลับไม่มีสินค้าให้เขาเป็นซะอย่างนั้นไป ลูกค้าต้องการได้สินค้าแบบ A แต่ที่คุณมีเป็นแบบ B ลูกค้าก็ปฏิเสธและอย่างเงี้ยเป็นต้นน่าหงุดหงิดว่างั้นเถอะน่าหงุดหงิดนะคะบางคนเจอภาวะแบบนี้นะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะถือว่าไม่ขี้เหร่นะ การเงินของคุณเป็น9เหรียญนะคะใบนี้นะโอ้แสงสว่างสวยงามมาก นะคะได้9เหรียญถือว่าไม่ขี้เหร่นะแต่คุณรู้สึกว่ายังไม่พอใจ <laughs> ยังไม่พอใจเพราะมัน9อ่ะถ้ามองรูปการเหมือน9เต็ม10อ่ะถามว่าดีไหมอ่ะดีแต่ดีได้ดั่งใจหรือยังอาจจะไม่ นะคะอาจจะยังไม่พอใจเนาะได้มากขึ้นอีกนิดก็จะดีมากเลยนะ <laughs> อารมณ์นั้นนะบางคนมีความคิดมองหาช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มนะคะ ในกรณีที่ คิดอยากจะสร้างรายได้เพิ่มคุณควรหาข้อมูลก่อน นะคะคุณมีของอยู่แล้วค่ะคุณมีของดีคุณมีต้นทุนที่ดีกับตัวเองอยู่แล้วนะคะแค่ศึกษาหาข้อมูลและลองฝึกทำ ลองค่อยๆใช้ความคิดค่อยๆใช้ทักษะที่คุณมีค่อยๆทำมันก่อนจะตัดสินใจลงทุน ใครที่สนใจเรื่องของการเล่นหุ้นเล่นกองทุนการเก็งกำไรจากทรัพย์สินหรือวัตถุบางอย่างสามารถทำได้ นะคะสามารถทำได้แต่ศึกษาให้ดีก่อนนะคะเพราะเรื่องของการลงทุนนั้นมีความเสี่ยง นะ เพราะใบ9เหรียญปุ๊บ The Fool ตามมาแปลว่าภาวะยังคงผันผวนต้องศึกษาให้ดีก่อนการลงทุนเพราะมันยังมีความเสี่ยงอยู่นะ ใครที่ต้องการหารายได้เสริมมีโอกาสได้นะคะมีโอกาสได้นะส่วนในเรื่องของสุขภาพกันนะคะสุขภาพให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุ ความซุ่มซ่ามของแหลมคมความร้อนวัตถุไวไฟระวังให้ดี นะคะส่วนในเรื่องของความรักคนโสดยังคงโสดต่อ คนโสดยังคงโสดต่อนะคะ ในมุมของคนที่มีคู่หรือมีแฟน บางคู่นะคะด้านความสัมพันธ์มั่นคงขึ้น แต่ก็ต้องค่อยๆปรับจูนกัน นะคะ ต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลของกันและกัน แต่เหตุผลนั้น ถ้ามันมากเกินไปอาจจะกลายเป็นทิฏฐิของกันและกันแบบที่ไม่รู้ตัวก็ได้นะ อันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ ถนอมจิตถนอมใจกันด้วยนะ เอาละค่ะ จบไปแล้วสำหรับการทำนายดวงรายสัปดาห์ของบุคคลที่เกิดวัน ศุกร์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันได้ ที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันนะคะ แล้วก็พบกันใหม่นะคะ ในสัปดาห์หน้าแล้วก็สัปดาห์ต่อๆไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ